เวลาจะนั่งเดินไปช้าๆย่อลงไปนั่งหนอนั่งหนอ นั่งลงไปตั้งสติไว้ให้มีทุกอิริยาบถ แล้วก็นั่งขัดสมาธิ มีสามระยะ นั่งกำหนดด้วยทุกอิริยาบถคุกเข่าลงไป อย่าไปนั่งยองๆอย่างนั้น อาจจะไม่สาธิตดูนั่งคุกเข่าก็รู้กัน นั่งคุกเข่าลงไป นั่งคุกเข่า การนั่งสมาธินี้เนี่ยมีอยู่สามระบบ ขัดสมาธิเพชรขัดสมาธิสองชั้นขัดสมาธิชั้นเดียว มันมีลักษณะอย่างนี้ บางคนก็นั่งทรงเดชก็ได้ มันก็ได้ในการทุกแบบแต่อย่างนี้มันมีระเบียบของมัน นั่งขัดสมาธิสองชั้นขัดสมาธิเพชร แต่เวลาเดินไปช้าๆเรานั่งก็ย่อตัวลงไป ย่อแล้วก็คุกเข่า ย่อแล้วคุกเข่าลงไปแล้วก็นั่ง เหมือนอย่างเราเดินเนี่ยเดินจงกรมมาเนี้ย เดินมา แล้วก็ย่อ ย่อเนี่ยอาตมาขาไม่ดีแต่รถชน ย่อลงไปอย่างนี้ เนี่ยย่อ ย่อนี้ ย่อไปอย่างนี้ ถึงจะเรียบร้อย ถ้ารู้จักย่อบางคนก็ไม่รู้จริงๆ วิธีนั่งขัดสมาธิเพชรบางคนก็ไม่รู้ พระในป่าจะมั่งขัดสมาธิเพชรกัน แต่ถ้าไม่บอกวิธีก็จะนั่งไม่ได้บางคนก็นั่งเป็นบางคนก็ไม่เข้าใจ บางคนขาสั้นนั่งไม่ได้แล้วขัดสมาธิเพชรต้องขายาว แต่ฝรั่งขายาวมากก็นั่งไม่ได้ แต่ถ้าหัดก็นั่งได้ นั่งได้ ลองขัดสมาธิเพชรก็ทำอย่างนี้ มันได้แต่ขัดสมาธิเพชรเนี่ยทำไปเรื่อยๆมันจะหายปวดเมื่อยไวขอโทษ ถ้าทำไม่ไม่ทำอย่างนี้มันจะไม่ได้ เอามือจับ สมาธิเพชร มือขวาทับมือซ้ายอย่างทำได้ไหม ได้ ลองสิ จับให้มันถูกเดี๋ยวขาหัก นี่อย่างนี้สิ ซ้ายซ้าย ทำอย่างนี้ก่อน มันตึงทำให้อย่างเงี้ยเราก็ขาตึง เนี่ยเนี่ย ต้องขอโทษ ข้างในไม่มีกางเกง นี่ มันขึ้นมาก่อนดิ ขาซ้ายขึ้นมาก่อน ที่สมัยบอกหน่อยดิ ซ้ายขึ้นมาก่อน นี่ผิดหรือถูกอ่ะ อันนี้ดันดันขึ้นไป ธรรมดาใหญ่กลับบ้าน ดึงขึ้นไปสองมือ เนี่ยถ้าใครหัดทำใหม่ๆเนี่ยมันไม่ได้ พอนานไปจะหายเมื่อยเลย เราจะไม่เป็นอะไรเลยนะ ได้ไม่มีอะไรที่ไม่ได้ หัดยองๆนั่งแบบโขนต้องได้แน่ฝรั่งยังทำได้เราอายฝรั่งแน่ หลวงพ่อในป่านั่งอย่างนี้ใช่ไหม จำไหม เนี่ยได้แล้วไหมจำไว้เลย เอาซ้ายเข้ามาก่อนเอาขวาทับขึ้นมา เมื่อกี้เอาเอาซ้ายเอาขวาได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม ได้สิ ได้ดึงเข้าไปสองมือ สองมือ สองมือสิสองมือสองมือ ได้สิ หัดทำซะ ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ เอามือขวาทับมือซ้าย หายใจยาวๆหายใจยาวๆก่อน หายใจยาวหายใจเข้ายาวๆหายใจออกยาวๆ หายใจเข้าก็กำหนดที่สะดือเนี่ย ที่ท้องกัน พองหนอ หายใจออกก็ยุบหนอ อย่างนี้ ขัตมาเพชร สากลนิยมทั่วโลกใช้ขัตมาสองชั้น ขัตมาสองชั้นนี่อย่างนี้ขัตมาเพชร โบราณใช้มาพระในกลางป่าใช้อย่างนี้ใช่ไหม เราจะเห็นพระพุทธรูป ขัตมาเพชรและเกศดอกบัวตูมสมาธิ เป็นหลวงพ่อเพชร ที่กุฏิเนี่ย เขาจะขัตมาเพชรแล้วก็ อย่างนี้แล้วก็เกศดอกบัวตูม กำลังเจริญสมาธิเรียกหลวงพ่อเพชรขัตมาเพชรอย่างนี้ ต้องหัดทำไม่หัดทำไม่ได้หรอก อย่าตามใจตัวถ้าตามใจทำอะไรก็ไม่ได้ ขัดข้องไปหมด อันนี้ขัดสมาธิสองชั้นทำยังไง นี่ นี่ซ้าย ขวา ขัดสมาธิสองชั้น นี่ นี่ขัดสมาธิสองชั้น นี่ขัดสมาธิทำสบายสบาย นี่อย่างเงี้ยขัดสมาธิสองชั้น มือขวาทับมือซ้ายอย่างนี้ ตั้งตัวตรงหลับตา สังเกตที่ท้อง หายใจเข้ายาวๆหายใจออกยาวๆหายใจเข้ายาว พองอันหนอหายใจยาวแต่หายใจสั้นมันมันหนอไม่ลง ต้องดูตรงนี้อย่าไปดูขึ้นอย่างนี้พองหนออยู่อย่างนี้ใช้ไม่ได้ พองหนอ ยุบหนอ ถ้าหากว่าทำไม่ได้ พอง ส่วนเดียวหนอสามส่วน พองหนอยาวๆยุบส่วนเดียวหนอยาวๆสามส่วน อย่างนี้ ถ้าทำได้แล้วคนละครึ่ง พองหนอพองหนอ พองหนอยุบหนอ ดูตรงนี้ ไม่ใช่ขึ้นอย่างนี้ อย่างนี้เรียกว่าขัดสมาธิสองชั้น ขัดสมาธิชั้นเดียวยังไง ขัดสมาธิชั้นเดียวยังไงคะ ขัดสมาธิชั้นเดียวรู้ไหม รู้ไหม ง่ายนิดเดียว นี่ชั้นเดียว สองชั้นทำงานก็ยกมันขึ้นมา เท่านี้เอง จะทำวิธีไหนก็ได้อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ เนี่ย ไม่ได้ห้าม แต่พระเจ้าสอนอันเดียว สอนอันเดียวคือขัดสมาธิเพชร พระอรหันต์สมัยพุทธกาลขัดสมาธิเพชรหมด จึงมีพระพุทธรูปปางขัดสมาธิเพชรถ้าเราทำใหม่ๆใช่ไหม พองหนอยุบหนอทำใหม่จัด ปวดหนอทนไม่ไหวหนอโอ้จะตายแล้ว จะตายทำยังไง เวลาทำ ก็เปลี่ยนอยู่บทได้ แต่อย่าให้ขาดสติ เช่นปวดขาเหลือเกินปวดขาเหลือเกิน กลับหนอพลิกหนอพลิกหนออย่าให้ขาดสติอย่างนี้ก็ได้ แล้วทำต่อไป ถ้าท่านนี้เมื่อยก็เมื่อยหนอ เมื่อยหนอกลับหนอ กลับหนอ ได้ นี่เรียกเรียกว่าการเจริญพระกรรมฐาน